ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเจาะตลาดขาเข้าเลสเตอร์ซิตี้ปีใหม่นี้แฟนๆจิ้งจอกมีเฮลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเป็นทีมชาติอาร์เจนตินาครับที่เป็นฝ่ายคว้าแชมป์โลกไปครองนะครับเป็นสมัยที่ สาม ได้สำเร็จครับโดยในทัวร์นาเมนต์นี้มีผู้เล่น no name หลายคนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้หลายคนเลยทีเดียวครับและที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับนั่นก็คือชาติที่เป็นม้ามืดในรายการนี้นะครับนั่นก็คือทีมชาติโมร็อกโกนั่นเองครับที่ทำผลงานผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศจากทวีปแอฟริกาครับที่ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ World Cup รอบสุดท้ายเลยครับซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมีตัวละครลับของทีมชาติโมร็อกโกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นชื่อครับแต่ว่ากลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเนื้อหอมหลังจบศึกฟุตบอลโลกครับนักเตะคนนั้นก็คืออาเซดินอูนาฮีนะครับที่ทำผลงานได้อย่างเซอร์ไพรส์สุดๆครับโดยเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box นะครับเล่นได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับครับเป็นฟันเฟืองสำคัญกับเส้นทางประวัติศาสตร์ของทีมชาติโมร็อกโกนะครับพาทีมครุยทางเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จครับแม้ว่าสุดท้ายครับจะทำได้เพียงอันดับที่สี่ฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าผลงานส่วนตัวของอูนาฮีก็ถือว่าสอบผ่านอย่างน่าประทับใจสุดๆครับซึ่งจากฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นนะครับทำให้เวลานี้ครับดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างอูนาฮีนะครับกลายเป็นแข้งเนื้อหอมไปแล้วครับโดยมีจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่มีรายงานอัปเดตล่าสุดบอกว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอราวๆ สามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับให้กับอองเช่พิจารณาครับในการปล่อยตัวอูนาฮีนะครับไปอยู่ค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ในช่วงปีใหม่นี้เลยครับโดยนอกจากเลสเตอร์แล้วนะครับก็ยังมีคู่แข่งเพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับที่เตรียมรวบวงล่าตัวอูนาฮีไปร่วมทีมด้วยครับโดยคาดกันว่าอูนาฮีน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันครับอาเซดินอูนาฮีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับภายใต้สีเสื้อของทีมชาติโมร็อกโกนะครับโดยเฉพาะเกมที่เจอกับทีมชาติสเปนครับที่ปราบอดีตแชมป์โลกอย่างทีมชาติสเปนนะครับเอาชนะไปด้วยการดวลจุดโทษครับหลังจบเกมครับลุยส์เอนริเก้กุนซือของทีมชาติสเปนนะครับถึงกับหลุดปากออกมาเลยครับว่าไอ้หนูอาเซดินอูนาฮีเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันครับซึ่งหลังจากปราบทีมชาติสเปนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับชื่อของอาเซดินอูนาฮีก็ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะในตลาดซื้อขายรอบ สอง ช่วงปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ครับและถ้าเกิดไม่นับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนนี้อูนาฮีก็ตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนไปแล้วด้วยครับซึ่งทั้งหมดมีความเป็นไปได้เหลือเกินนะครับที่อูนาฮีเนี่ยจะย้ายออกจากอองเช่ต้นสังกัดของเขาในฝรั่งเศสครับเพราะว่าเจ้าตัวแม้ว่าจะมีสัญญายาวไปจนถึงปี สอง พันยี่สิบหก นะครับแต่สำหรับอูนาฮีนะตอนนี้ครับถือว่าเป็นแข้งที่ทำเงินให้กับอองเช่ได้มหาศาลนะครับดังนั้นอองเช่ก็น่าจะตัดใจขายออกจากทีมครับเพื่อแลกกับเงินก้อนโตจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครกันแน่โดยมีเต็งหนึ่งอย่างเลสเตอร์ซิตี้เป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปร่วมทีมครับโดยจากรายงานระบุนะครับว่าพลพรรคจิ้งจอกสยามเนี่ยส่งทีมงานสเกลทีมงานแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มของอูนาฮีตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วครับก่อนที่อูนาฮีจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกฟุตบอลโลกครับซึ่งหากสุดท้ายครับเลสเตอร์ได้ตัวอูนาฮีมาร่วมทีมจริงๆนะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะยอมปล่อยยูริติลมองครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมออกจากทีมในช่วงปีใหม่นี้เลยครับเพื่อแลกกับเงินอีกจำนวนหนึ่งครับเพื่อไปสมทบทุนในการซื้ออูนาฮีมาร่วมทีมนั่นเองครับส่วนผู้เล่นรายอื่นๆครับที่ตกเป็นข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้ณเวลานี้ก็คือเชเรมี่โบกานะครับปีกชาวไอวอรี่โคสต์ของอาตาลันตาครับซึ่งย้ายออกจากเชลซีไปอยู่กับซาโซโลเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับอย่างไรก็ตามครับโบกาไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรนะครับนับตั้งแต่ย้ายมายังอาตาลันตาครับหลังจากผ่านการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เขาเองก็ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ เจ็ดสิบสี่ นาทีเท่านั้นครับโดยสื่อในอิตาลีครับระบุว่าโบกาเนี่ยตอนนี้แจ้งความจำนงขอย้ายทีมแล้วครับโดยมีโอลิมปิกมาร์เซยนะครับที่ต้องการตัวไปร่วมทีมนอกจากโอลิมปิกมาร์เซยแล้วครับก็มีตัวเต็งอีกหนึ่งตัวเต็งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เจ้าเก่าแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการปีกรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันครับซึ่งจากรายงานนะครับระบุว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เลสเตอร์เกือบจะได้ตัวโบกาไปร่วมทีมครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ติดปัญหาเรื่องของ Financial Fair Play ครับทำให้โบกาไม่ได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ณเวลานั้นครับอย่างไรก็ตามครับถึงตอนนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับดังนั้นก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเสริมทัพทันทีนะครับแบบปัจจุบันทันด่วนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบสองปีใหม่นี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นอาเซดินอูนาฮีของโมร็อกโกนะครับรวมไปถึงเชอร์มี่โปกาปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับงานนี้เฝ้ากันในดีแฟนเลสเตอร์ซิตี้มีเฮต้อนรับปีใหม่อย่างแน่นอนครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ